แนะนำช่างใหม่นะครับ โยกฟันปัตตาเลี่ยน โยกฟันปัตตาเลี่ยนเนี่ยโยกฟันปัตตาเลี่ยนน่าทำสมัยก่อนนะเราได้ปัตตาเลี่ยนมาใหม่เนาะปื๊ดแล้วก็ต้องกำลังตัดอยู่ เอามือมากะก่อนเอามือมากะเอามือมากะแล้วก็ช่วยกันโยก มันโยกไปถึงไหนแล้ววะ ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่เราจะใช้มือนี้โยกใช่ไหมแต่สรุปพอเราตัดไปอ่ะพอหลังๆเราเริ่มเก่าใช่ไหมเราเริ่มเก่าเราเริ่มพลิกละพลิกปั๊บปั๊บลองเรามันต้องฝึกนะไม่ใช่ว่าไปตัดเราบางทีตัวเปล่าๆเราก็มานั่งฝึกนะเนี่ย อันนี้ก็อย่าไปขันแน่นไปนะขันแน่นไปก็ยากอีกขันหลวมไปก็คายอีกนะก็ต้องพอดีพอดี สมมุติว่าเราแนะนำช่างใหม่นะสมมุติว่าเราจะเริ่มที่แบบจะใช้ตัวนี้สะบัดนะ ถอยให้สุดเลยถอยให้สุดแล้วสะบัด สะบัดจับประมาณกลางๆเงี้ยแล้วแต่ถนัดนะแต่ผมก็จะจับประมาณนี้สะบัดก่อน สะบัดงี้อะไรพอถอยสุดปั๊บมันคือยังยาวอยู่ถูกไหมยังยาวอยู่ พอสักพักเรากะเลยดันกลับมาสุดแล้วก็ไปครึ่งนึงครึ่งนึงลองสะบัดดูมันลบเหลี่ยมดีไหมถ้ายังลบเหลี่ยมไม่ดี หรือเราเผื่อยาวแบบเผื่อเหลี่ยมเยอะไปสักหน่อยนึงพอไม่ดีปั๊บเอากระเถิบมาตรงกลาง พอกลางปั๊บกลางมันจะ50ใช่ไหมเอามาสัก25คือไล่ไล่ไป พวกนี้จะสอนไม่ได้นะเราจะใช้ความรู้สึกในการตัด เหมือนเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราใช้ความรู้สึกบางทีเมื่อเรา มีประสบการณ์แล้วเราจะใช้ความรู้สึกเนี่ยนะ แต่สมัยนี้ไม่ต้องแล้ว นี่1 2 3นี่มีระบบล็อกหมดนี่ เห็นไหมมีระบบล็อกหมดสมมติเราถอยไปสุดถอยไปสุดกลับมาหนึ่ง กลับมาหนึ่ง นี่ใช้มือเดียวเนี่ยได้หมดเลย เดี๋ยวนี้มันมีล็อกแล้วสมัยเนี้ยนี่ ล็อกเราไม่ต้องไป ดูว่าเฮ้ยมันจะเงาวะสมมติจะไม่ได้ปั๊บเราก็ถอยออกมานิดนึงยังไม่ต้องถึงล็อกก็ได้แล้วก็สะบัดได้เดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่ละ มีระบบล็อกแล้วนะ ลองเปิดใจดู นี่ครับ แรงพอๆกัน สวยๆนี่ตัวปรับฟัน ลองเล่นดูครับลองเล่นดูเมื่อก่อนเราก็อาจจะสองมือก่อน เมื่อก่อนเราอาจจะสองมือพอเราคล่องแล้วเราก็อาจจะพลิกแค่มือเดียวสะบัดสะบัดอยู่เราก็เอามือขวาแตะปั๊บ ปั๊บหรืออย่างนี้ไม่ได้เราใช้นิ้วโป้งเดียวผมใช้ถนัดนิ้วโป้งวันนี้มาแนะนำช่างใหม่นะครับโยกฟันปัตตาเลี่ยนไปแล้วครับสวัสดี